สรุปมหากาพย์ดราม่าแน็กชาลี แตกหักกับบรรดาพี่สาวสุดที่รัก ชนิดที่ว่าทะเลาะกันแฉกันออกสื่อแบบไม่มีไว้หน้ากันเลยทีเดียว จนเรื่องราวในครั้งนี้กลายเป็นกระแสดราม่าว่อนโซเชียล ผู้คนให้ความสนใจอยู่ไม่น้อย ว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้กันแน่ เพราะก่อนหน้านี้ทุกคนก็เคยดูรักกันดี แต่ทว่าวันนี้กลับมาห้ำหั่นกันผ่านโซเชียลอย่างดุเดือด ถึงขั้นว่าพี่ชายคนที่โตที่สุดที่เงียบมาโดยตลอด ถึงกับต้องออกโรงปกป้องเหล่าพี่สาวทั้ง 4 คน และเรื่องราวดราม่าในครั้งนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง เราจะพาทุกคนไปไล่เรียงไทม์ไลน์หาคำตอบกันค่ะ โดยเริ่มต้นเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2567 คุณแตงหรือพี่สาวของคุณแน็กชาลี ได้ออกมาคอมเมนต์ตอบโต้ปกป้องตัวเอง โต้แย้งข้อเท็จจริง สวนกลับชาวเน็ตที่เหมือนจะรู้ลึกรู้จริง รู้ดีกว่าคนในครอบครัว และมาคอมเมนต์ต่อว่าเธอ โดยมีใจความว่าไม่เคยช่วยค่าเทอมหลานสักคนค่ะ ของขวัญวันเกิดสักชิ้นก็ไม่เคยให้ เคยให้เปียโนหลานยังมาขอคืนไปเมื่อครึ่งปีก่อนนี้เอง หลานที่ได้เงินคนเดียวก็คือมาทำงานแลกเงินไปค่ะ บ้านทุกคนซื้อเองผ่อนอยู่เองค่ะ ขออนุญาตแจ้งให้พี่ทราบนะคะ และที่ผ่านมาพี่เม้นข้อความอะไรหนูเห็นหมดมาตลอดนะคะ สงสัยอะไรมาถามหนูได้นะคะ ตอบตามความจริงได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องคิดเองนะคะ หลังจากคอมเมนต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปตามเพจต่างๆ เรียกได้ว่าสะเทือนโซเชียล ชาวเน็ต นักขุด นักสืบ เร่งทำงานชนิดที่ว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอน สืบหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับครอบครัวคุณแน็กชาลี โดยได้ใจความมาว่าถ้าจะถกกันจริงๆ ดราม่านี้มันมีกลิ่นมาตั้งแต่ตอนที่กามินเลิกกับคุณแน็กแล้วค่ะ ซึ่งในช่วงที่กามินคบกับแน็กจนได้เกิดเป็นกระแสคู่จิ้นระดับชาติ และมีแฟนคลับเกือบทั่วประเทศ แสงทั้งหมดได้ถูกส่องไปที่แน็กชาลีและกามินแบบเต็มๆทำให้ผู้คนก็ได้รู้จักกับพี่สาวทั้ง 4 คนของแน็กชาลี ตามไปด้วยมากขึ้น เนื่องจากบางครั้งพี่ๆก็มาช่วยไลฟ์ขายของและช่วยดูแลกามิน กลายเป็นภาพครอบครัวที่แสนน่ารักจนผู้คนต่างคิดว่าครอบครัวนี้ดูน่ารักดูรักกันดี และเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไป ก็อย่างที่เรารู้กันว่าแน็กชาลีและกามินทั้งคู่ก็ได้เลิกรากันไป ชนิดที่จบไม่สวยงามเท่าไหร่ จนกลายเป็นกระแสดราม่าบนโซเชียลอีกครั้ง ชาวเน็ตแบ่งฝั่งออกเป็น2ฝ่ายและตีกันอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าตามแซะตามจิกกันจนถึงทุกวันนี้ โดยประเด็นมันอยู่ที่ว่าแน็กนั้นมีผู้จัดการส่วนตัวชื่อพี่ปูศศิธรแต่หลังเลิกกับกามินได้ไม่นานพี่ปูก็ขอลาออกเพราะครั้งนั้นพี่ปูเองก็โดนแฟนคลับแน็กชาลีโจมตีไม่น้อยเพราะว่ามีท่าทีเข้าข้างกามินซึ่งแฟนคลับแน็กชาลีบางส่วนก็รับไม่ได้โจมตีกดดันพี่ปูจนพี่ปูต้องขอลาออกไปโดยปริยายหลังจากพี่ปูได้ตัดสินใจลาออกจากการเป็นผู้จัดการส่วนตัวของแน็กทางฝั่งพี่สาวทั้ง4คนก็ได้ติดต่อมาหาพี่ปูเพื่อที่จะได้มาทำงานร่วมกันเพราะอยากทำช่อง TikTok จะได้มีรายรับเพิ่มขึ้นอีกช่องทางเพราะทางฝั่งพี่สาวทั้ง4ของแน็กก็พอมี FC ที่คอยติดตามกันอยู่เยอะพอสมควร และแถมทางฝั่งพี่สาวก็มีทีเด็ดอย่างน้องอาเธอร์ ซึ่งยังไงก็ต้องมีคนตามมาดูกันอยู่แล้ว เพราะน้องน่ารักมาก ซึ่งทางฝั่งพี่สาวก็ได้ออกมาบอกว่าตอนทำงานกับแน็กมันมีบางคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ เช่น costume ไม่สำคัญ คนแต่งหน้าก็ไม่สำคัญ เพราะคนเขาก็มาดูแน็กแค่คนเดียว ซึ่งหากย้อนกลับไปสมัย 6 ปีที่แล้ว ก่อนที่แน็กยังไม่มีทีมงาน พี่สาวที่ชื่อตูนเป็นคนทำเสื้อผ้าทำ costume คิดบทร่วมกันกับแน็กมาโดยตลอด จนเริ่มมีทีมงานจริงๆ เมื่อ 2 ปีที่แล้ว และก่อนที่ป้าๆทั้ง 4 คนจะมาทำงานกับพี่ปู ก็ได้มีการแจ้งกับคุณแม่ไปเรียบร้อย คุณแม่ก็รับทราบ และในเวลาต่อมาแน็กได้ถึงขนาด unfollow พี่สาวทั้ง 4 ของตน และได้โพสต์อักษรย่อ 5 บรรทัด ซึ่งแฟนคลับแน็กเรียกอักษรย่อนี้ว่ารหัสมอส เวลาแน็กโพสต์รหัสมอส แฟนคลับก็จะเอาไปตีความกันเองว่าแน็กต้องการจะสื่ออะไร โดยครั้งนี้แฟนคลับแน็กได้ตีความรหัสมอส 5 บรรทัดนี้ว่า มีปัญหากับใครก็ตาม ยังไม่เสียใจเท่ามีปัญหากับคนใกล้ตัว ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ ใครทำผมรับไว้เอง ผิดที่ไว้ใจ แฟนคลับตีความว่าคนใกล้ตัวน่าจะหมายถึง 4 พี่สาวของแน็กก็เลยพากันไปทัวร์ลงในไลฟ์ของพี่สาว มีการคอมเมนต์ด่าทอและทวงบุญคุณต่างๆ นานา เช่น เกาะน้องแดก ถ้าไม่ใช่พี่สาวแน็กก็คงไม่มีใครสนใจ ไม่สำนึกบุญคุณที่แน็กเลี้ยงทั้งครอบครัวและส่งเสียหลาน ไม่มีคนดูก็ยังกล้าหน้าด้านขาย บางคนลามไปด่าถึงน้องอาเธอร์ก็มี บางคนก็ร่ายยาวว่าชาลีทำงานเลี้ยงครอบครัวมาตั้งแต่แบบเบาะจนต้องสูญเสียชีวิตวัยเด็กไป ครอบครัวนี้รวยได้ก็เพราะแม่เอาเงินค่าตัวชาลีไปซื้อที่ดินทำอสังหาริมทรัพย์ ชาลีดันทั้งพี่ทั้งหลาน แต่สุดท้ายพี่กลับรวมหัวกันทำร้ายชาลีด้วยการตั้งช่องแข่ง โดยงานนี้พี่สาวทั้ง 4 โดนว่าทั้งในไลฟ์ทั้งโพสต์ด่าต่างๆ นานามาตลอดจนถึงวันนี้ ซึ่งตัวแน็กไม่เคยออกมาบอกให้หยุดเลย ไม่เคยมีการห้ามปราม FC ของตัวเองเลยในตอนนั้น ยกตัวอย่างคอมเมนต์ส่วนหนึ่งที่มาพูดเรื่องเกี่ยวกับเงินกับป้า ที่ว่าสงสารชาลีนะ ชาลีเคยพูดไปในไลฟ์ว่าที่ขยับขยายบริษัทก็เพื่อไว้ให้หลานๆได้มีที่ไว้ทำมาหากิน และถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าชาลีจะช่วยค่าเทอมนะ ถ้าออกมาพูดแบบนี้ก็ไม่ต่างจากการทำร้ายชาลีเลย นอกจากนี้ก็ยังมีข้อความคอมเมนต์ต่างๆ ที่ไปถล่มเหล่าพี่สาว โดยส่วนมากจะเป็นลืมบุญคุณแน็กเห็นแก่เงินเกาะแน็กชาลีต่างๆ นานา บางคนหนักสุดถึงขั้นไปด่าน้องอาเธอร์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยจริงๆ ซึ่งเราต้องขอบอกเลยว่าคุณแน็กชาลีมีพี่น้อง 6 คน คือ พี่ตึง พี่ติ้ง พี่แตง พี่ตูน แอนนี่ แน็กเป็นคนสุดท้อง โดยพี่ชายคนโตสุดเดี๋ยวหลังๆ จะออกมามีบทบาทในเรื่องดราม่าครั้งนี้นะคะ ซึ่งข้อมูลของเหล่าพี่ๆแน็กชาลีมีโดยคร่าวๆ ดังนี้ พี่ติ้ง อายุ 44 ปี จบธุรกิจการโรงแรมจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต พี่แตงอายุ 41 ปี จบศิลปกรรมมศว เคยทำงานที่ขายหัวเราะ และเป็นครูจิตอาสาสอนศิลปะเด็ก พี่ตูนหรือแม่ของน้องอาเธอร์ อายุ 37 ปี จบแฟชั่นดีไซน์มศว เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ตูนช่วยถ่ายคลิปตัดต่อ ร่วมคิดบทและทำ costume ให้แน็กมานาน 6 ปี พี่แอนนี่อายุ 35 ปี จบการออกแบบผลิตภัณฑ์มสว เป็นคนออกแบบบ้านและร้านกาแฟให้แน็ก แอนนี่ทำธุรกิจขายพลอยส่งออก และเคยแข่งมาสเตอร์เชฟซีซั่น 2 ส่วนพี่ชายคนโต พี่ตึง จบปริญญาตรีรัฐศาสตร์ และปริญญาโทนิเทศศาสตร์จุฬาทำงานเป็นนักเขียน นักแปล ซึ่ง FC ของแน็กชาลีก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดรังควานเหล่าบรรดาพี่สาว เพราะมองว่าพี่ๆดังแล้วแยกวง ไม่อยู่ช่วยพยุงตอนน้องลำบาก กลับมาเปิดช่องแย่งตลาดน้อง แถมยังไลฟ์ชนกับแน็กเหมือนตั้งใจแข่งซึ่งพี่ปูกับพี่สาวก็ชี้แจงที่มาที่ไปว่าพี่ปูทำโปรเจกต์ไลฟ์ขายของกันอยู่แล้ว เพื่อเป็นช่องทางช่วยเหลือน้องๆอินฟลูในสังกัดที่ยังไม่ดัง แล้วพี่ปูเห็นพี่สาวแน็กไลฟ์ขายของมองเห็นความตั้งใจจริง จึงชวนมาร่วมโปรเจกต์ส่วนเวลาในการไลฟ์นั้นกำหนดล่วงหน้าไว้เป็นเดือนแล้ว ไม่ได้ตั้งใจจะให้ชนกับแน็กแต่แฟนคลับผู้รักและภักดีของแน็กก็ยังยกขบวนรถทัวร์ไปลงไลฟ์ของบรรดาพี่สาวอยู่เสมอ ด่าทอต่างๆ นานา และยังคงชอบพาดพิงไปถึงน้องอาเธอร์อยู่บ่อยครั้ง จนพี่ตูนแม่ของน้องอาเธอร์หมดความอดทนไล่ตอบคนคอมเมนต์ลั่นโดนแขวนโดนด่าตลอดไลฟ์ขายของก็ด่ายิ่งเงียบยิ่งโดนรังแก และถ้าใครหมิ่นประมาทสร้างความเกลียดชังจะฟ้อง ซึ่ง FC บางคนก็ช่างสรรหาคำพูดเหลือเกิน ไปว่าพี่ๆของแน็กว่าที่ผ่านมาเห็นแน็กทำงานหาเลี้ยงทุกคนเลยทำให้พี่สาวปี๊แตกลั่น เห็นยังไงคะ ช่วยอธิบายค่ะ ไปทำงานแลกเงินค่ะ ถึงไม่ได้ทำงานกับน้องก็ทำงานอื่นกันอยู่แล้วค่ะ โดยพี่ตูนเล่าว่าเธอทิ้งการทำเสื้อผ้าของตัวเองมาช่วยงานแน็กอยู่ 6 ปี แน็กให้เงินเดือน 30,000 บาท ถ้าเข้าไลฟ์ขายของก็จะได้คนละ 10,000 บาท แม่กับแน็กบอกว่าพี่ๆไม่ใช่ดาราได้10,000ก็เยอะแล้ว ตูนเล่าว่าช่วงพีคๆคนดูเยอะยอดขายพุ่ง เฉพาะค่าคอมมิชชั่น ค่าสติกเกอร์ แน็กรับคนเดียวหลักล้าน ส่วนตัวพี่ๆได้ค่าตัวคนละหมื่นก็ดีใจกันมากแล้ว แต่เดือนหนึ่งพี่ๆได้ไลฟ์แค่ 1-2 ครั้งเท่านั้น จึงอยากทำช่องเองจะได้มีรายได้เพิ่ม ไม่ได้คิดจะแข่งกับน้อง พี่ตูนยังบอกอีกว่าเธอช่วยน้องจนประสบความสำเร็จรวยเป็นร้อยล้าน มีที่ดินหลายไร่ ในขณะที่เธอใกล้ 40 แล้วยังเป็นหนี้บ้าน มือถือก็ยังต้องผ่อน เธออยากมีเงินเก็บเพื่ออนาคตที่ดีของลูกๆ จึงถึงเวลาแล้วที่จะต้องออกมาทำตามความฝันของตัวเองบ้าง เพราะหลายครั้งที่เธออดหลับอดนอน ตัดเย็บ costume แต่แน็กกลับพูดว่าเขารวยด้วยความสามารถของเขาเอง costume ไม่สำคัญ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เธอจะไม่ทำงานกับน้องเลย เพราะโดนทวงบุญคุณตลอด และตอนนี้ยังมาโดน FC น้องทวงบุญคุณอีก ซึ่งพี่ๆทั้ง 4 ต่างก็มีอาชีพของตัวเอง ไม่ได้เกาะน้องกิน การไลฟ์ขายของเป็นเพียงรายได้เสริมเท่านั้น ส่วนที่มาทำกับพี่ปูก็เพราะรู้จักกันมานาน 15 ปีแล้ว และเคยทำงานด้วยกันมา 5 ปี พี่ปูบอกว่ารายได้แบ่งกันคนละครึ่ง ถ้าขายของได้ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ส่วนพี่แตงบอกว่าต้องการทำระบบกงสีเพื่อจะได้มีเงินกองกลางไว้ดูแลกันในหมู่พี่น้อง เผื่อลูกหลานอยากเรียนอะไร หรือเผื่อเวลาลำบากจริงๆ ไม่รู้จะไปพึ่งใครก็พึ่งเงินกงสีได้ ส่วนที่มีคนทวงบุญคุณว่าแน็กเป็นคนเสียค่าเทอมให้หลานนั้น พี่แตงตอบว่าแน็กไม่เคยช่วยค่าเทอมหลานสักคน เงินไม่เคยให้หลานสักบาท ของขวัญวันเกิดสักชิ้นก็ไม่เคยให้ เคยให้เปียโนหลานแต่มาขอคืนที่หลัง หลานคนเดียวที่ได้เงินคือต้องทำงานแลกและไม่มีใครไปเกาะแน็กแดก ไม่กี่ปีก่อนแน็กยังมาขอเงินพี่อยู่เลย แน็กเพิ่งมีเงินใช้สบายเมื่อ 2-3 ปีนี้เอง ซึ่งในเวลาต่อมาพี่สาวทั้ง4สาวก็โพสต์ว่าเธอกำลังถูกหมายหัวเป็นเหยื่อผู้หญิงคนถัดมาที่จะโดนรังแก โดยแฟนคลับแน็กก็เข้าไปถามว่าเป็นเหยื่อถัดจากใครและเป็นเหยื่อของใคร เพราะกลัวจะมีคนเข้าใจแน็กผิด พี่สาวตอบว่าเป็นเหยื่อถัดจากกามิน เพราะบางเพจบางช่อง บางคนกำลังสร้างความเกลียดชัง และเลือกแต่เหยื่อที่เป็นผู้หญิง ซึ่งมีคอมเมนต์หนึ่งกล่าวโทษว่าเรื่องนี้เพราะกามินคนเดียว ตูนมาตอบว่าไม่ใช่เพราะกามินค่ะ และยังตอบคอมเมนต์หนึ่งว่าถ้ามีโอกาสก็จะไปไลฟ์กับน้องกามินแน่นอนทำให้แฟนคลับแน็กยิ่งไม่พอใจ เพราะเชื่อว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะพี่ๆโดนแฟนคลับกามินปั่นหัว และในเวลาต่อมาหลังจากที่พี่สาวทั้ง4คนออกมาตอบกลับข้อความที่มีชาวเน็ตไปรุมด่าล่าสุดมีบางเพจหรือบางคนได้แสดงความคิดเห็นว่าที่ป้าออกมาดราม่าน่าจะเรื่องกงสี ซึ่งวันนี้ทางฝั่งป้าได้ออกมาไลฟ์ขายของปกติและชี้แจงเรื่องกงสีว่ามันคือกงสีของป้าทั้ง4คนแน็กไม่เกี่ยวเลยจ้าไม่ได้จะขอแน็กเนาะเพราะมี FC บางคนบางส่วนได้ออกมาโจมตีป้าอีกแล้วโดยมีใจความประมาณว่าเพราะชาลีไม่เอาระบบนี้กงสีคือรายได้ที่ทุกคนต้องมารวมกันในก้อนเดียวบริหารโดยคนที่อาวุโสกว่าแต่ชาลีทำงานหาเงินได้เยอะคนเดียวเป็นใครจะไปยอมซึ่งทางป้าก็ได้ออกมาอธิบายเรื่องระบบกงสีสรุปได้ประมาณว่าสีป้าเราเพิ่งมีเงินกงสีแรกกันหลังแยกตัวมาเมื่อสิ้นเดือนพฤศจิกายนพอเราได้ทำงานร่วมกัน4คนเลยทำระบบกงสีด้วยกัน 1. เงินเดือนสีป้า 2. เงินกองกลางเจ็บป่วยกินเที่ยว 3. ค่าทำคอสตูมของใช้ของค่าทำงาน 4. สติกเกอร์หาร 4 ให้หลานที่มี 4 คน 5. เงินโบนัสให้น้องทีมงานทุกเดือนซึ่งทางพี่แตงยืนยันว่าตนไม่เคยคิดขอเงินจากน้องเลยและเงินกงสีก็เพิ่งมาคิดมาทำร่วมกันเฉพาะพี่สาวทั้ง4คนไม่เกี่ยวกับแน็กเลย FC แน็กบางส่วนช่วยมีสตินิดนึงและในไลฟ์พี่แตงยังบอกประโยคเด็ดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าอยากได้น้องชายที่เป็นคนธรรมดาที่ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ทำผิดอะไรก็แก้ไขกันโดยต่อมาคุณแน็กก็โพสต์ว่าตอนนี้ตนมีความสุขมากและกำลังเริ่มต้นใหม่อะไรหลายอย่างที่มันค้างคามานานตนรอวันนี้มานานแล้วอย่าปกป้องผมอย่าโกรธใครแทนผมและอย่าไปพิมพ์อะไรผมไม่อยากให้ใครโดนฟ้องโดยงานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับแน็กชาลีผู้ภักดีก็แห่ให้กำลังใจและชื่นชมว่าชาลีเป็นคนดีจากเนื้อแท้ชาลีรับจบทุกเรื่องด้านคุณมดดำพิธีกรฝีปากจัดคนสนิทของแน็กชาลีได้พูดในรายการแฉเรื่องประเด็นดราม่าแน็กชาลีกับพี่สาวทั้ง4คนไว้ว่าทุกวันนี้ใครก็เปิดช่องทำ TikTok กันได้หมดและเอาจริงๆนะความจริงเรื่องนี้มันจะไม่เกิดเลยถ้าพี่สาวเขาไม่โดนด่าด้านพี่ชายคนโตออกโรงเข้าร่วมกระแสสงครามดราม่าในครั้งนี้วันที่ 19 ธันวาคม 2567 พี่ชายคนโตของแน็กเริ่มเคลื่อนไหวออกมาปกป้องน้องสาวทั้ง 4 ของตนกับพี่ปู เริ่มด้วยการตอบคอมเมนต์แฟนคลับแน็กว่า ส่วนตัวผมคิดว่าการเป็นศิลปิน ดารา การรักษาภาพลักษณ์นั้นสำคัญมาก แต่การที่ศิลปินบางคนประพฤติไม่ดี และมีการใช้ propaganda หรือแฟนดอมในทางที่ผิดอันนี้ไม่โอเคเลยนะครับ และต่อมาได้ออกมาโพสต์ชี้แจงประเด็นมหากาพย์ดราม่าครั้งนี้ โดยมีเนื้อหาใจความว่า คือผมมีงานที่ผมทำอยู่ เป็นงานสุจริตครับ เป็นนักแปล นักเขียน แม้จะไม่ได้เงินเยอะ แต่เราก็พยายามดูแลรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ซึ่งผมก็คิดว่ามันไม่ควรจะด้อยค่างานที่ใครทำ ไม่ว่าจะทำงานอะไร เรื่องที่มีคนถามว่าไม่ช่วยงานชาลีหรือ คือเมื่อนานมาแล้วผมเคยช่วยนะครับ แต่ด้วยความเป็นธุรกิจครอบครัว การจัดการบางอย่างก็ไม่มืออาชีพ บางงานก็ทำฟรีเลยด้วยซ้ำ เห็นว่าเป็นครอบครัวก็เลยช่วยๆกัน มันเคยมีจุดหนึ่งที่กระทบกระเทือนทั้งจิตใจและความเป็นอยู่ของผม ผมเลยเลือกที่จะเดินออกมา และมีคนบอกว่าชาลีช่วยส่งเสียค่าเล่าเรียน คือผมเรียนจบป.ตรีก่อนที่คุณชาลีจะมีผลงานดังนะครับ ตอนนั้นผมเป็นนักเรียนทุน ปิดเทอมก็ไปทำงานพิเศษ ตอนเรียนป.โท ผมก็ใช้เงินเก็บตัวเอง ที่ออกมาพูด เพราะผมคิดว่ากลุ่มพี่สาว เขาก็พยายามที่จะยืนด้วยขาตัวเองไง เขาจะร่วมงานกับใครก็เป็นสิทธิของเขา ก็ไม่ควรที่จะมีใครไปก่อกวนเขา และการไซเบอร์บูลลี่ ก่อกวนรังควาน เอาจริงก็ไม่ควรมีใครถูกกระทำนะครับ ผมเลยคิดว่าผมควรจะพูดในสิ่งที่ผมสามารถพูดได้ มีคนพูดว่าผมเป็นส่วนที่ทำให้ครอบครัวเสื่อมเสียชื่อเสียง ผมก็ต้องย้อนถามไปว่า แล้วในรอบปี คุณชาลีมีข่าวมาแล้วกี่รอบ ส่วนตัวผมว่าเรื่องความสัมพันธ์เป็นเรื่องปกตินะ ที่คนเราคบหากันและอาจจะเข้ากันไม่ได้ มีความจำเป็นต้องยุติความสัมพันธ์ แต่เราจะจัดการกับสิ่งนั้นยังไง ไม่ใช่ว่าเลิกกันแล้วไปพูดวิจารณ์อีกฝั่งหนึ่งในแง่ลบ หรือจบความสัมพันธ์แบบมีปัญหา แล้วก็ไม่ถอดบทเรียน ปล่อยให้เกิดขึ้นซ้ำๆ เคส 1 2 แล้วก็ยังมี 3 4 อันนี้ก็ควรถามใจตัวเองแล้วว่าต้นเหตุของปัญหาคืออะไร เรียกได้ว่างานนี้พี่ชายมาแบบหล่อๆ สมกับเป็นพี่ชายคนโตคงเหลืออดแล้วจริงๆ โดยพี่ชายลั่นว่าทีแรกตั้งใจจะเงียบๆ เพราะไม่อยากดังด้วยดราม่าอะไรแบบนี้ แต่ตอนนี้เรื่องราวมันจะกระทบกับทุกคนมากเกินไปแล้ว แล้วเรามาต่อกันที่ประเด็นดราม่าปิดท้ายที่แอดและทีมงานอยากจะนำเสนอให้ทุกคน ดราม่าน้องชาเย็นขยะแขยงข้าวต้มมัด ชาเย็นสาวเกาหลีเด็กปั้นของแน็กชาลีที่ชาวเน็ตแห่แซวลั่นอะไรดลใจให้แน็กปั้นเธอคนนี้ โดยดราม่าเรื่องนี้นั้นเริ่มมาจากมีคลิปที่น้องกำลังทานข้าวต้มมัด แล้วแสดงอาการที่ดูเหมือนรังเกียจจนทำให้ชาวไทยบางส่วนไม่พอใจ และชาวเน็ตยังขุดต่อว่าลูกชุบเธอคนนี้ก็ทำท่าทีแขยงเช่นเดียวกัน โดยสำหรับน้องชาเย็นหรือน้องตาแป๋วก็เป็นสาวน้อยจากเกาหลี เป็นเด็กปั้นของแน็กชาลี ซึ่งจากประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น คนไทยบางส่วนที่เห็นคลิปก็ไม่โอเคกับท่าทางของน้อง ก็เลยมีคอมเมนต์เช่น ไม่ต้องแดก ถ้ามันฝืนขนาดนั้นจะแดกทำไม นี่กำลังเหยียดขนมไทยเป็นต้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มี FC แน็กชาลีเจ้าเก่าเจ้าเดิมเข้ามาชี้แจง บอกว่าบางทีข้าวต้มมัดมันอาจจะบูด น้องเลยได้กลิ่นที่ไม่ดี มันก็เป็นปกติ เวลาเราไปกินอาหารของประเทศอื่น เราไม่ถูกปากก็ยังมี ชาวเน็ตลั่น ลูกชุบก็บูดด้วยเหรอ ถ้ามันบูดมันเสียก็ไม่ต้องพยายามกินตั้งแต่แรกดีกว่าไหม คนเราจะไม่รู้จริงๆเหรอว่าอะไรคือกลิ่นบูดกลิ่นเสีย ชาวเน็ตลั่น ปกป้องกันเข้าไปเถอะ และสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างคะกับเรื่องราวดราม่าในครั้งนี้ คิดว่าสุดท้ายความเป็นครอบครัวที่แสนอบอุ่นจะกลับมาเหมือนเดิมได้หรือไม่ หรือคิดเห็นยังไงต่างกันออกไป แสดงความคิดเห็นเอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เรามาเม้าท์มอยกัน และก่อนที่เราจะจากกันไปแวะรับชมบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจกันนะคะทุกคน
ที่คบนานที่สุด
งั้นเจอกันที่ครูบอลได้ไหม
ไปทำไมครูบอล
เนี่ยเขาบอกให้ไปเจอที่ครูบอล
คุณอยากไปหาใคร อยากไปหาแน็กชาลี
มา
ผมจะบอกคุณ
ฉัน ยังไม่ได้บอกเลยว่าไปบ้านชาลี
ผมบอกเลยว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้หรอก มีชาลีก็ต้องห้ามมีเบิ้ล
เมื่อวานลากลับบ้านเขาทักมาไหม ไม่กูหลับไปแล้วกูไม่เห็นตอนเช้า
และสำหรับวันนี้ดิฉันแบมพรพิรุณและทีมงานต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไป ดิฉันและทีมงานจะหาข่าวสารสดๆใหม่ๆ มาให้ทุกคนดูกันเรื่อยๆอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะ